สัมพุทธเจ้า เพื่อชี้ธรรมสว่างใจ เพื่อชี้ความเป็นไปของชีวิตที่เราเหล่าท่านทั้งหลายไม่เคยคิดมาก่อน พอให้เป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลาย เท่าที่เวลาอันสั้นเล็กน้อยนี้จะเอื้อประโยชน์ให้ตามสมควรสืบต่อไป ด้วยเวลาที่มีจำกัดนี้เพื่อเป็นการเคารพต่อพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาจึงขอชวนท่านทั้งหลายให้หยุดพักการงานอย่างอื่น
Dia ada cuti kan.
Ada cuti.
รวมทั้งการพูดคุยกันไว้ระยะเวลาสั้นๆก่อน
Hmm.
เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนสมาธิของผู้ฟังในการฟังธรรม และเพื่อไม่เป็นการสร้างวจีกรรมให้กับตนเอง เพราะกรรมคือการรบกวนผู้อื่น หรือการชักนำผู้อื่นให้หักเหออกจากธรรมนั้น มีผลทำให้ผู้มีปัญญาบกพร่องได้ ดังนั้นพึงควรระวัง ถ้าเป็นไปได้ขอให้ยุติการเจรจากันสักพักก่อน จะได้ไม่เดือดร้อนกันภายหลัง พระธรรมเทศนาที่อาตภาพจะได้แสดงในวันนี้มีชื่อว่าป้อนอาหารให้พ่อแม่ หรือป้อนอาหารคืนพ่อแม่ หลังจากที่ท่านได้ป้อนอาหารให้พวกเรามานานเป็นเวลานานแล้ว จนบุญคุณไม่อาจทดแทนให้หมดสิ้นได้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตของสัตว์ใดๆก็ตาม และไม่ว่าจะเกิดณภพภูมิใดก็ตาม ล้วนต้องมีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหารทั้งสิ้น ต่างกันเพียงว่าภพภาพนั้นๆจะดำรงอยู่ได้ด้วยอาหารประเภทใด แต่เมื่อว่าโดยรวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลมีอาหารเป็นตัวเสริมสร้างให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ทั้งนั้น ดังพุทธพจน์ที่ว่าสัพเพสัตตาอาหารติติกา แปลว่าสัตว์ทั้งปวงดำรงชีพอยู่ได้ด้วยอาหาร หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้นำความจริงข้อนี้มาเปิดเผยแก่ชาวโลก อาหารที่ทำให้สิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้นั้นมีทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกัน 1. อาหารร่างกาย เรียกว่ากวลิงการาหาร ได้แก่อาหารคาวหวาน ที่พวกเราบริโภคกันอยู่เป็นประจำทุกวันนี้เอง 2. อาหารทางอารมณ์ เรียกว่าผัสสาหาร ได้แก่อาหารทางความรู้สึกสิ่งใดที่ตามเมื่อสัมผัสแล้วทำให้เกิดความบันเทิงใจ เพลิดเพลินใจ ทำให้สนุกสนาน หรือเกิดความภาคภูมิใจปิติยินดี หรือแม้กระทั่งการนวดเท้า การนวดมือ การเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยว การใส่เครื่องประดับต่างๆ เหล่านี้จัดเป็นอาหารทางอารมณ์เหมือนกัน 3. อาหารทางสมอง เรียกว่ามโนสัญเจตนาหาร ได้แก่การเล่าเรียนหนังสือ การท่องจำบทเรียน ระบบความจำทั้งหมดที่เราจดจำไว้ในสมอง เรียกว่าอาหารทางสมองทั้งสิ้น 4. อาหารทางความคิด สติปัญญา เรียกชื่อเดียวกับอาหารทางสมองคือ มโนสัญเจตนาหาร ได้แก่การเป็นคนมีสติปัญญาดี มีความเฉลียวฉลาด คิดเป็นทำเป็น มีศักยภาพอย่างต่างๆ เช่น การเล่นกีฬา การบริหารคน มีฝีมือด้านใดด้านหนึ่ง รวมอยู่ในคำว่ามีอาหารทางสติปัญญานี้ทั้งนั้น 5. อาหารของจิตใจ หรืออาหารต่อภพต่อชาติ ได้แก่การทำบุญการให้ทาน
เอาหลอดใส่หรือพ่อ
การช่วยเหลือผู้อื่นในคราวเดือดร้อน
เอาหลอดใส่หรือพ่อ
การรักษาศีล
อะไรนะ
หลอด
การสมาธิทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่าอาหารของจิตหรืออาหารต่อภพต่อชาติ
ก็รอแค่นี้ อืม เนี่ย
ละลอยไปหมดรู้แหละ
ท่านสาธุชนทั้งหลาย บิดามารดาหรือพ่อแม่ของเรานั้นเป็นบุคคลพิเศษที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าบุพการีของบุตรธิดา
ไม่ต้องไปเปิดอีก
เป็นผู้ที่ทำการเลี้ยงดูเรามาก่อนโดยไม่หวังผลตอบแทน นอกจากไม่หวังผลตอบแทนแล้ว ท่านมีมรดกอะไรเหลืออยู่ ท่านก็จะมอบให้บุตรธิดาของท่านทั้งหมด นี่คือน้ำใจของบุพการีที่ได้ชื่อว่าพ่อแม่ ในฐานะที่พวกท่านได้เลี้ยงดูพวกเรามาแล้ว ต่อแต่จากนี้ไปเป็นหน้าที่ของพวกเราบ้างที่จะได้เลี้ยงดูตอบแทนท่าน แม้ในปัจจุบันนี้ถ้าในยามลำบากมีใครสักคนหนึ่งมาช่วยเหลือเราเรายังจดจำบุญคุณเขาไม่ลืม
ก็นั่งสูงก็ดีอยู่แล้วไปนั่งต่ำทำไม นั่งต่ำมันก็เมื่อยเข่า
ในกาลข้างหน้าถ้าเขาเดือดร้อน เรายังช่วยเหลือเขาอยู่ เรายังยินดีและเต็มใจตอบแทนเขาเลย แต่นี่พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณยิ่งกว่าใคร เพราะท่านทั้งสองให้ท้องเป็นที่เกิด ให้เลือดให้กายเป็นน้ำนมหล่อเลี้ยงชีวิตของเราจนเติบโต ให้ทรัพย์มรดกทั้งหลายและอาชีพที่ท่านมีอยู่ ท่านได้ทั้งหมด พวกเราทั้งหมด บัดนี้ถึงเวลาแล้ว พวกเราจะตอบแทนบุญคุณท่าน ให้เหมาะกับที่ท่านเลี้ยงดูพวกเรามาอย่างยากลำบาก เนื่องจากพ่อแม่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องดำรงอยู่ด้วยอาหาร5ชนิดนี้ พวกเราจึงพึงหล่อเลี้ยงท่านด้วยอาหารให้ครบทั้ง5อย่าง นั้น อาหารทั้ง5อย่างนั้นไม่ใช่อาหาร5หมู่ตามหลักโภชนาการที่พวกเราได้ยินกันบ่อยๆ อันได้แก่เนื้อนมไข่ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลพืชผัก ผลไม้ต่างๆ อาหารเหล่านี้จัดอยู่ในประเภทแรกได้แก่อาหารคาวหวานที่ได้กล่าวมาไว้นี้เอง ในการป้อนอาหารประเภทแรกให้พ่อแม่ พึงให้อาหารตามหลักโภชนาก็ยิ่งดี โดยทำกับข้าวให้ท่าน ยกใส่มือให้ท่าน หรือจัดสำรับไว้บนโต๊ะ แล้วเรียกพ่อแม่มารับประทาน เวลารับประทานนั้นควรให้พ่อแม่ลงมือก่อนสัก 2-3 คำ เราจึงค่อยลงมือกินตามหลัง อย่าปล่อยให้ท่านหิว หรือรอให้ท่านเอ่ยปากขอ ส่วนลูกที่ไม่ได้อยู่ดูแลท่าน ก็ควรส่งเงินทองให้ท่านจับจ่ายใช้สอยเอาเอง หรือเวลาเจ็บป่วย ก็ช่วยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำให้ เพียงแค่นี้พ่อแม่ก็ชื่นใจแล้ว ที่เจ็บป่วยก็หายวันหายคืน เพราะได้กำลังใจจากลูกๆ เมื่อท่านหายป่วยแล้ว ภาระของเราก็ลดลง ไม่ต้องเป็นภาระที่ต้องใส่ใจมากนัก เพราะท่านก็ไม่ต้องการให้ตนเป็นภาระของลูกๆเช่นกัน ในทางตรงกันข้าม ถ้าพวกเราปล่อยปละละเลยไม่สนใจใยดี ปล่อยปละให้พ่อแม่อดๆอยากๆ ร่างกายซูบผอม เริ่มมีความคิดมาก ถ้ามีความเครียดสะสมไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็จะทรุดลงหนัก แล้วคราวนี้ก็จะเป็นภาระต่อลูกๆ ดังนั้นจงบำรุงเลี้ยงดูบิดามารดาให้ดี แล้วชีวิตพวกเราจะเป็นสุข นี่เป็นการป้อนอาหารคืนให้แก่ท่านในข้อแรก ต่อไปประเภทที่สองคืออาหารทางความรู้สึก หรืออาหารทางอารมณ์ ประเภทนี้เป็นอาหารที่มองไม่เห็น แต่จำเป็นต้องใช้จ่ายและบริโภคมากยิ่งกว่าอาหารทางร่างกายมากยิ่งนัก ท่านสาธุชนเคยคิดไหมว่าทำไมบ้านบางหลังจึงมีราคาแพงเป็นร้อยๆล้าน ทั้งที่ก็ใช้สอยเท่ากับบ้านหลังเล็ก หรือรถบางคันมีราคานับ10ล้าน ทั้งที่ก็ใช้สอยเท่ากับรถธรรมดา นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่ใช้สอยอยู่เป็นประจำและต้องใช้เงินไปเป็นจำนวนมาก เช่น เสื้อผ้าสวยๆ เครื่องประดับราคาแพงๆ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในบ้าน นับราคารวมกันแล้วหลายล้านบาท บ้านบางหลังราคาตกแต่งภายในมีราคามากกว่าราคาสร้างบ้านเสียอีก อาการทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือเพื่อให้เราได้บริโภคอาหารทางความรู้สึกหรืออาหารทางอารมณ์นั่นเอง นอกจากที่กล่าวมานี้ การรับประทานอาหารนอกบ้าน การเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ หรือแม้การไปเที่ยวต่างประเทศ การไปพักตากอากาศตามสถานที่ท่องเที่ยว ล้วนจัดอยู่ในประเภทอาหารที่รับประทานอาหารทางอารมณ์นี้ทั้งสิ้น และเราก็ต้องการบริโภคอาหารชนิดนี้มากด้วย อาหารประเภทนี้เราก็ควรจะป้อนให้บิดามารดาด้วยเหมือนกัน การป้อนอาหารประเภทนี้สามารถป้อนได้ง่ายๆ คือการพาไปตากอากาศ การพาไปรับประทานอาหารข้างนอกอร่อยๆ นอกบ้านบ้าง การนวดตัวให้ท่านบ้าง พูดคุยให้ท่านเบิกบานใจ เพียงแค่ถามไถ่ แม่หิวข้าวหรือยัง พ่ออยากกินอะไรไหม ถ้าอยู่ไกลๆไม่ได้อยู่กับท่าน เพียงแค่โทรถามไถ่สารทุกข์สุขดิบบ้างก็ยังดี คนแก่เพียงได้รับการถามไถ่พูดคุยก็ชื่นใจแล้ว อันเป็นยาวิเศษยิ่งนัก ไม่ทำให้ท่านเป็นซึมเศร้าและเหงาเพราะขาดคนดูแล อย่าลืมว่าอาหารประเภทนี้มนุษย์ต้องการมากกว่าอาหารทางร่างกาย ดังนั้นจงใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกของพ่อแม่ให้จงมาก อย่าให้ขาดแคลนอาหารทางความรู้สึกนี้ จงรักท่านด้วยแค่คำพูดไม่กี่คำ เช่น หนูรักพ่อนะ หนูรักแม่นะ แค่นี้ก็ทำให้ท่านเอิบอิ่มใจได้สัมผัสภัตตาหารเต็มที่แล้ว อาหารประเภทต่อมาคืออาหารสมอง อาหารประเภทนี้ท่านไม่มีให้เราบริโภคมากนัก แต่ท่านได้ยอมสูญเสียเงินทองไปจำนวนมาก เพื่อส่งเสียลูกท่านเองให้ศึกษาสูงๆ บางโรงเรียนพ่อแม่ยอมจ่ายค่าเทอมเป็นแสนๆก็ยอม เพื่อต้องการให้ลูกของตัวเองได้บริโภคอาหารทางสมองดีๆ ยอมส่งลูกเรียนจบปริญญาสูงๆ หรือต้องส่งไปเรียนต่อต่างประเทศ การที่พวกเราต้องเข้าโรงเรียนหลายๆปีเสียค่าเทอมไปจำนวนมาก ก็เพราะต้องการบริโภคอาหารประเภทนี้คืออาหารสมองนี่เอง ถ้าสมองเราไม่ได้รับรู้การเรียนรู้สมองก็จะว่างเปล่า ไม่สามารถทำให้เกิดปัญญาได้ เมื่อไม่มีปัญญาก็ไม่อาจจะทำงานหาทรัพย์ได้ เปรียบเสมือนบ้านที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรในบ้านหลังนั้น เจ้าของบ้านก็ไม่อาจทำอะไรได้ การที่บ้านมีเครื่องมือใช้สอยต่างๆ ก็เปรียบเสมือนคนที่มีปัญญามาก ย่อมสามารถทำอะไรให้เกิดประโยชน์ได้ อาหารสมองประเภทนี้พ่อแม่ก็ต้องการบริโภคด้วยเช่นกัน ดังนั้นถ้าลูกๆมีความรู้อะไรดีๆ อันเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ ก็ไม่ควรนั่งดูดายหรือเก็บงำบริโภคแต่เพียงผู้เดียว ควรแบ่งปันให้ท่านด้วย การป้อนอาหารประเภทสมองนี้อาจทำได้ง่ายๆ จากเรื่องที่ง่ายๆก่อนเช่น การเล่านิทานธรรมให้คติสอนธรรม คำสอนดีๆของพระพุทธเจ้า หรือแม้แต่วิชาการทั่วๆไปที่คิดว่าท่านรู้แล้วจะเป็นประโยชน์แก่ท่าน ก็ควรนำมาสนทนาเล่าสู่กันฟัง การสนทนากันหลังอาหารก็ดี หรือในเวลาว่างๆก็ดี ล้วนทำให้ท่านได้รับอาหารสมองดีๆได้ทั้งสิ้น แต่สิ่งใดที่ก็ตามที่เป็นอาหารขยะสมอง คือเมื่อฟังแล้วเกิดความเครียด เกิดการทะเลาะกัน อันจะนำไปสู่ความบาดหมางกันในภายในบ้านเรือน ก็ไม่ควรนำมาพูดให้ได้ฟัง การให้ความรู้แบบนี้เรียกว่าให้อาหารทางสมอง หรือให้มโนสัญเจตนาหาร เมื่อพ่อแม่มีความรู้ ท่านจะได้นำความรู้มาคิดวิเคราะห์ต่อ และทำให้ท่านเอิบอิ่มในอาหารนี้ของท่านด้วย อาหารข้อที่ 4 มีชื่อเรียกเหมือนอาหารข้อที่ 3 คือ มโนสัญเจตนาหารเหมือนกัน แต่ในข้อนี้เป็นการเรียกถึงอาหารที่ทำให้เกิดสติปัญญา หรืออาหารที่ทำให้เกิดศักยภาพสูงยิ่งขึ้น เพิ่มเติมไปมากกว่าความจำเพียงอย่างเดียว ท่านทั้งหลายเคยคิดไหมว่าทำไมหน่วยงานราชการต่างๆ หรือตามห้างร้านต่างๆ มีการจัดอบรมสัมมนาประจำปี ทำไมท่านรัฐมนตรีต้องสูญเสียเงินจำนวนมากเพื่อไปต่างประเทศ หรือบางทีเราอาจยังต้องส่งลูกไปฝึกงานทั้งที่เรียนจบแล้ว เพื่ออะไร ก็เพื่อให้เขาได้มีแนวคิดเพิ่มขึ้น มีศักยภาพมากขึ้น เพราะการอบรมก็ดี การจัดสัมมนาก็ดี การไปดูงานต่างประเทศก็ดี สิ่งเหล่านี้ล้วนเรียกว่ารับประทานอาหารทางปัญญาในข้อนี้ทั้งสิ้น ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะได้มีความคิดใหม่ๆ เกิดไอเดียใหม่ๆ หรือเกิดทักษะในสิ่งที่อบรมไปนั้น ความเป็นคนมีศักยภาพที่ดี ทำงานได้ดีก็ดี การเป็นคนเฉลียวฉลาดปราดเปรียวก็ดี ล้วนเป็นผลมาจากการบริโภคอาหารทางปัญญา หรือทางความคิดนี้ทั้งหมด เมื่อลูกๆได้มีทักษะในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว ก็ควรนำมาแบ่งพ่อแม่บ้าง เพื่อให้ท่านพัฒนาตัวท่านเองต่อไป และท่านจะได้ภาคภูมิใจในตัวเอง เพราะเป็นคนที่มีความรู้มีศักยภาพมากไปด้วยประสบการณ์ ท่านจะได้เอิบอิ่มในตัวเอง และภาคภูมิใจในตัวเอง อันจะทำให้อาหารทางอารมณ์เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ดังนั้นบุตรธิดามีอาหารประเภทนี้ดีๆ ก็ควรจะแบ่งท่านบ้าง เท่าที่จะทำได้ สุดท้ายอาหารประเภทที่ 5 เรียกว่าอาหารจิตใจ หรืออาหารต่อภพต่อชาติ อาหารประเภทนี้ไม่เพียงจะได้บริโภคในชาตินี้เท่านั้น แถมยังจะสามารถบริโภคต่อไปในภพภาคหน้าด้วย ตราบที่ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ อาหารข้อนี้ได้แก่ การบริจาคทาน การทำบุญ การถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระสงฆ์สามเณรในตอนเช้าๆ ก็ควรจะชักชวนพ่อแม่ให้มาตักบาตรทำทานด้วยกัน เพื่ออนาคตข้างหน้าจะได้มีอาหารไว้บริโภคในชาติต่อไป นอกจากนี้ก็ควรแนะนำท่านให้มีโอกาสได้สวดมนต์ ไหว้พระ รับศีล รักษาศีล อันเป็นการฝึกให้พฤติกรรมทางร่างกายไม่ก่อโทษให้กับผู้อื่น รักษาคำพูด จำกัดคำพูดลดลง ให้พูดในสิ่งที่ดีงาม อ่อนหวาน อันไม่เกิดโทษต่อตัวเอง นอกจากนี้ยังควรชักชวนให้ท่านมีโอกาสฝึกสมาธิบ้าง ในโอกาสที่อำนวย เพราะการฝึกสมาธิทำให้ท่านเกิดปัญญาขึ้นมา สามารถรู้อะไรบางอย่างได้เองตามระดับของสมาธิ ตามอย่างพระพุทธองค์ของเรา เมื่อสมาธิดีปัญญาก็จะเกิด เมื่อปัญญาเกิดจิตของท่านก็บริสุทธิ์ได้เอง เพราะสมาธิมีพลังชักล้างสิ่งสกปรกให้ออกจากจิตใจได้ เมื่อทำได้เช่นนี้ พ่อและแม่ก็จะได้บริโภคอาหารครบทั้ง 5 ประเภทตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ และเจริญเติบโตในธรรมของพระพุทธองค์ได้ด้วย ถ้าเราเป็นลูกคนใดได้ป้อนอาหารทั้งหมด 5 อย่างนี้ให้บิดามารดาอย่างครบถ้วนไม่บกพร่อง บุตรธิดานั้นได้ชื่อว่าตอบแทนพระคุณบิดามารดาของตนเองได้แล้ว และยิ่งถ้าป้อนอาหารต่อภพต่อชาติ ให้บิดามารดาสามารถบรรลุธรรมถึงมรรคผลเบื้องสูง ยิ่งได้ชื่อว่าใช้หนี้บุญคุณของท่านทั้งสองได้หมดในชาตินี้เลย คนประเภทนี้ท่านเรียกว่าอภิชาตบุตร คือบุตรที่ฉุดพ่อแม่ขึ้นจากอบายมุขได้ เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ได้จริง เป็นคนประเสริฐที่สุดแล้ว ขอท่านทั้งหลายพึงเพียรพยายามที่จะเป็นบุตรประเภทนี้ให้ได้ทุกคนเถิด แล้วจะไม่เป็นหนี้บุญคุณท่านตลอดไป เพราะได้ป้อนอาหารที่สมบูรณ์คืนท่านได้ครบถ้วนอย่างบริบูรณ์ ในการแสดงพระธรรมเทศนามาในวันนี้ อาตมาได้แสดงธรรมมาในรายละเอียดของการป้อนอาหารคืนพ่อแม่ได้ครบถ้วนแล้ว จึงขอยุติพระธรรมเทศนาไว้เพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุด แห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ ขออำนวยคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลทั้งหลายที่พวกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินมากมาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจบริสุทธิ์ และมีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ สุขตลอดไป และเหนือสิ่งอื่นใด ขอให้ได้พบกับบรมสุข อันเป็นความสุขที่เลิศดังพระพุทธพจน์ที่ได้เทศมาในวันนี้ ด้วยกันทุกท่านเทอญ
สา
ดังได้แสดงพระสัทธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุ